สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดี FC สุริยาบรรทุก สวัสดีทุกๆคน สวัสดีคนเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ แล้วก็สวัสดี พี่น้อง สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีชาวรถบรรทุก แล้วก็สวัสดีคนที่แบบตั้งใจดูคลิปนี้โดยเฉพาะเลย เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนะครับ ผมทำรายละเอียดมาแล้วแหละนะ ภาษี1ปี ภาษีขาดนะครับ ก็คือ รถเราจะเสียภาษีทุก1ปีนะ ทุก1ปีก็ถ้าเป็นเทรลเลอร์อย่างนี้ก็จะแยกกันหัวหางนะครับ แยกกันหัวหางนะประมาณนี้ แยกกันหัวหางก็ อันนี้ก็มีราคาอยู่นะครับ หัวก็ 4,350 บาท หางก็ 4,050 บาท ประมาณนี้ แต่วันนี้ให้ดูแค่นี้ก็ ไกลอยู่ วันนี้นะครับ จะมาแจ้งรายละเอียด ในรอบ1ปีในการมีรถเทรลเลอร์1คันกับการ ต่อภาษี นะครับ ว่ามีอะไรที่จะต้องทำใน1ปีบ้าง ในแบบฉบับของผมแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าพูดแบบรวมๆเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกับของคนอื่น เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เอาแบบฉบับของผมนะ ก็ถือว่าเอามาแชร์กันต่อแล้วกันนะครับ เอามาแชร์กันต่อในแบบฉบับสุริยานะ1ปีพอภาษีขาดเนี่ย ภาษีหรือทะเบียนเนี่ยขาดเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทำเป็น step นะครับ ประกันสินค้านะครับ 13,000 บาทนะครับคุ้มวงเงินคุ้มครองครั้งละไม่เกิน1ล้านบาทเนี่ย มันต้องทำอยู่แล้วปีละ1ครั้ง แต่มันอาจจะไม่ตรงกันกับเสียภาษี แต่ของผมเนี่ยมันใกล้ๆกัน มันหมดใกล้ๆกัน 13,000 บาทเป็นการทำประกันสินค้า ซึ่งคันนี้ก็ทำอยู่นะครับ ประกันสินค้าแล้วก็มีประกันรถจากปกตินะครับ ถ้าเป็นชั้น1คันเนี้ยรู้สึกจะ ประมาณ 80,000 นะครับ ประมาณ 80,000 หัวหางนะครับ แยกมาเป็นหัว 60,000 หาง 2-3 หมื่นเนี่ยแหละ 20,000 ประมาณนี้ แต่ว่าปีนี้ผมไม่ทำปีใหม่ที่ผมทำเนี่ยผมทำเป็นประกันชั้น3หัวคุ้มหางนะครับ หางจะไม่มีประกัน แต่ถ้าหัวตัวนี้ล่าง เวลามีอุบัติเหตุหัวก็จะคุ้มหาง ผมซื้อประกันชั้น3จริงๆแอบผ่อนด้วยนะ อย่าไปบอกใครนะ แอบผ่อนในราคา 29,000 นะครับ เอาตรงปลายไม่ต้องคิดแล้วกัน คิดเป็นกลมๆประกัน ชั้น3ประกันอุบัติเหตุเนี่ย29,000เจอประกันสินค้านะครับกับประกันชั้น3ก็ประมาณนี้แหละแล้วมีค่า GPS เนี่ยจริงๆผมโดนไป 4,000 กว่าบาทแต่ว่ามันเหมือนว่ามันมีค่าช้ากับค่าอะไรสักอย่างเนี่ยค่าปรับอะไรสักอย่างเนี่ยอาตีไปคร่าวๆกลมๆที่ไม่เป๊ะนะ GPS ปีละ3,000 บาทนะครับ ประกันสินค้า 13,000 ประกันชั้น3หัวคุ้มหาง 29,000 ประกันสินค้า 3,000 ใน1ปีทีนี้เข้าเรื่องเลย ต่อภาษีนะครับคือการ ต่อภาษีหัวกับหางนะก็คือการเสียภาษีต่อภาษีนั่นแหละ1ปีเราจะต้องไปเสียภาษีหรือต่อภาษี1ครั้งก่อนที่จะต่อภาษีนะครับ รถอายุมากนะผมไม่รู้ว่ามันตั้งแต่กี่ปีนะแต่รถคันนี้มัน10ปีก็จะมีการตรวจสภาพนะครับก็ต้องตรวจสภาพทุกครั้งที่ต่อภาษี ก่อนที่เราจะไปต่อภาษีนะครับเราต้องมีพรบก่อนพรบก็จะเป็นพรบคุ้มครองผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับพรบหลายคนรู้จักเลยพรบมอเตอร์ไซค์รถกระบะมีหมดพรบเป็นกฎหมายบังคับไอ้ประกันชั้น3ประกันชั้น1ประกันอุบัติเหตุประกันรถเนี่ยคือกฎหมายไม่ได้บังคับนะแต่ควรมีนะครับบางคนเขาไม่มีก็มีนะครับ รถเล็กนะรถใหญ่ส่วนมากก็มีหมดเลยพวกรถกระบะรถเก๋งบางคนไม่มีก็มีนะครับแต่ประกัน แต่พรบเนี่ยกฎหมายบังคับนะถ้าคุณซื้อพรบปุ๊บคุณต้องมีหางพรบ หางพรบให้เขาดึงเพื่อที่จะไปต่อภาษีนะมันเป็นกฎหมายบังคับพรบทุกคนต้องมีคุ้มครองผู้ประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์นะครับพรบ ผมจะบอกให้ว่า ถือว่าเป็นปีแรกถือว่าผมไม่เคยรู้แล้วกันนะครับถือว่าผมรู้แล้วผมมาแชร์ต่อยังไงก็ต้องกราบขออภัยสำหรับคนที่รู้แล้วแล้วกันพรบนะครับหัวพรบหัว นะอยู่ไหนอะ อ๋อพรบหัว 3,395.11 สตางค์พรบหัวนะครับ 3,395 บาทจุด11 สตางค์ ส่วนพรบหางนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้วยตอนท้ายนะ645 บาทพรบหางจุด21 สตางค์นะครับ645 บาทจุด21 สตางค์พอเราซื้อพรบเสร็จนะครับ พอรวมกันตัวเนี้ยก็จะประมาณ 4,000 เนาะคร่าวๆพอเราซื้อพรบเสร็จนะครับ เราก็เอารถไปตรวจสภาพซึ่งถ้ายังวิ่งงานอยู่เลือกที่จะไม่ได้เอารถไปตรวจที่ขนส่งนะครับย้ำนะครับถ้าเราวิ่งงานไม่สะดวกเราเลือกที่จะไม่เอารถไปตรวจที่ขนส่งเขาเรียกว่าตรวจสภาพ ข้างนอกนะครับตรวจนอกนะครับ คันละ 1,500 บาทนะครับถ้าเขาคิดเป็น2คันนะ หัวหางเนี่ยก็ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็เราเป็นค่าบริการคือเราไม่ต้องไป เราจ้าง เขาทำเอานะครับเราให้เอกสารเขาเป็นเหมือนรตอข้างนอกอะไรประมาณเนี้ยก็จ้างเขาไปค่าบริการคันละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ภาษีนี่เลยเข้าเรื่องแล้ว ภาษีหัวนะครับทะเบียนคันหัวเลยนะครับ8961ภาษี1ปีนะครับผมเพิ่งรู้เนาะ 4,350 บาท ภาษีหัว1ปีนะครับ 4,350 บาทนะครับ ส่วนภาษีหางนะครับ ส่วนภาษีหางก็คือ 4,090 บาทเกือบเท่ากันเลยนะ หัวกับหางต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยเองนะภาษีหัวนะครับ 4,350 บาทภาษีหางนะครับ 4,090 บาทนะครับ พอเรารวมกันนะไอ้ภาษีหัว กับภาษีหางนะรวมกันก็อยู่ประมาณ 13,440 บาทนะครับ 13,440 บาทยังไม่จบนะเพื่อนๆมีอีกค่าหนึ่งเลยคือค่าประกอบการนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าใจ อะไรเยอะเกี่ยวกับค่าประกอบการหรอกแต่รู้แต่ว่ารถที่จะเป็นป้ายเหลืองที่จะวิ่งขนส่งได้นะครับต้องเข้าประกอบการซึ่งตอนที่ผมเข้าครั้งแรกเขาก็คิดไป 10,000 บาทก็คือเหมือนว่าเช่าประกอบการเนาะแล้วเสียเป็นรายปีนะครับเสียเป็นรายปีอีก คันละ 3,000 บาทหัวหางคันนี้เขาก็คิด2คัน 6,000 บาทผมต้องเสียทุกปี 6,000 บาทคือค่าประกอบการนี่ หมดแล้วเดี๋ยวจะรวมให้ฟังทั้งหมด นะครับพรบ หัวหาง ประมาณเกือบ 4,000 บาท ตรวจสภาพ 3,000 ค่าบริการ 2,000 ภาษีหัวหางอีก 8,000 รวมกันอีกประมาณ 13,440 บาทนะครับ ค่าประกอบการอีก 6,000 นะครับค่า GPS อีก 3,000 นะครับ ประกันภัยประกันอุบัติเหตุอีก 29,000 นะครับแล้วก็มีค่าประกันสินค้าอีก 13,000 บาท รวมกันทั้งหมดนะครับเป็นเงินคร่าวๆนะครับที่จะไม่เป๊ะแต่ก็ใกล้ๆเคียง 68,480 บาทสำหรับของผมเนี่ยทำรายละเอียดไว้ ประมาณนี้ 68,480 บาทก็คือภาษีอ่ะหัวหางอ่ะ ก็คือ 8,000 ถ้าใครสะดวกไปตรวจสภาพในขนส่งเขาไปตรวจนะครับถ้าเราไม่ตรวจเราก็ต้องจ้างเขาตรวจสภาพข้างนอกอีกคันละ 1,500 นะครับก็เป็น 3,000 ทำความเข้าใจอย่างนี้ถ้าเป็นรถ10ล้อนะครับเขาก็จะคิดเป็นรถ1คันถ้าเป็นเทรลเลอร์นะครับหัวกระหางเนี่ยเขาจะคิดเป็นรถ2คันเนาะประมาณนี้ ก็ภาษีก็คือ 8,000 เอาง่ายๆแค่ว่าซื้อพรบต่อภาษีเนี่ย ซื้อพรบตรวจสภาพต่อภาษีเนี่ย 13,000 นะครับ ประกอบการต้องจ่ายอยู่แล้วคันละ 3,000 ก็เป็น 6,000 นะครับส่วนประกันสินค้าเนี่ย ไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ได้บังคับ แต่ว่าลูกค้าเขาจะต้องใช้นะครับ เวลาเราจะรับงานเขาจะให้เราส่งเอกสาร การประกันสินค้าไว้เพื่อประกันสินค้าเขาเสียหายเราจะได้ไม่ต้องมารับใช้เพราะเรามีประกัน อีกของผมทำอยู่ครั้งละไม่เกินเสียหายไม่เกิน1 ล้านบาทต่อครั้งนะก็จะใช้ประมาณปีละ13,000นะครับ ส่วนประกันภัยประกันอุบัติเหตุนะครับ แล้วแต่ใครนะชั้นหนึ่งก็หัวหางก็80,000 60,000 40,000ก็แล้วแต่ ลำดับว่าจะเอาชั้นไหนของผมเมื่อชั้น3ทำหัวอย่างเดียวคุ้มหางก็29,000ก็ประมาณนี้ทั้งหมดรวมแล้วก็เกือบ70,000เกือบ70,000กับ1 ปีในการ ต่อภาษีแล้วก็ซื้อประกันอะไรพวกนี้นะครับ ก็ รู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆ รับฟังนะครับ รู้แล้วแชร์ต่อก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ ถ้ามีประโยชน์เนาะก็กดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับสำหรับผมก็รู้มาแค่นี้เพิ่งหัดทำนะครับ ก็ได้ตัวอย่างรายละเอียดมาแค่นี้ก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ จะได้รู้ว่ามีรถหนึ่งคันนะ1 ปี เราจะต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่สำหรับใครที่คิดจะเล่นหรือใครที่คิดจะทำก็ลอง คิดและวิเคราะห์แล้วก็มาดูของผมได้เป็นตัวอย่างนะสำหรับผมถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ต่อนะครับ ถ้าไม่มีก็เลื่อนผ่าน ถ้าใครรู้แล้วก็ต้องกราบขออภัยอย่างที่ผมว่าไป ก็ทั้งหมดนี้ ก็ประมาณนี้ประมาณเกือบเกือบ70,000เนาะ สำหรับคลิปนี้สุริยาบรรทุกมา แค่นี้แหละมาพูดถึงเรื่องประกัน กับ ต่อภาษีในรายปีหรือ1 ปีนะครับ เรามีรายจ่ายอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นคลิปนี้สำหรับสุริยาบรรทุกคลิปนี้ ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสุริยาบรรทุกสวัสดีครับ หยับเม่นกันนี่